ไม่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะมีสุขภาพภายนอกดูแข็งแรงมากแค่ไหนนะคะ แต่โรคทางพันธุกรรมหรือโรคทางเพศสัมพันธ์บางโรคนะคะ จะไม่แสดงอาการให้เห็น แต่จะทราบได้จากการตรวจเลือดและจากการซักประวัติ
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ การมีบุตรนะคะ หากว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีการเตรียมตัวดี หรือมีการวางแผนที่จะมีบุตรในช่วงเวลาที่เหมาะสม กับสภาพความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย การตั้งครรภ์นั้นนะคะ ก็จะทำให้ทั้งคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์นะคะ มีความสมบูรณ์แข็งแรง และการวางแผนมีบุตรนั้นนะคะ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่ก่อนการแต่งงาน หรือหลังแต่งงาน โดยการวางแผนควรจะวางแผนร่วมกันทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย และที่สำคัญควรเริ่มวางแผนการมีบุตรก่อนการมีบุตรจริงอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือน ในคลิปนี้นะคะ จะบอกถึงรายละเอียดนะคะ สิ่งที่จำเป็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะมีบุตรค่ะ เพื่อให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง การตั้งครรภ์แข็งแรงสมบูรณ์และลูกที่คลอดออกมามีความปลอดภัยค่ะ การวางแผนการมีบุตรนะคะ ก็ทั้งว่าที่คุณพ่อและคุณแม่นะคะ ควรจะไปพบสูตินรีแพทย์ เพื่อดูความพร้อมในการมีบุตรค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะ ก็จะมีการตรวจร่างกาย ตรวจเลือด เก็บประวัติการใช้ยา โรคประจำตัว แล้วก็ประวัติอื่นๆค่ะ ที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพตนเอง เพื่อวางแผนการมีบุตร การฝากครรภ์ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจหลังคลอดด้วยค่ะ แพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกายทั้งสองฝ่ายค่ะ โดยฝ่ายชายนะคะ คุณหมอก็จะตรวจความเข้มข้นของเลือด โรคโลหิตจาง หรือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดต่างๆ โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรค เอช ไอ วี ซิฟิลิส โรคไวรัสตับอักเสบบี ตรวจหมู่เลือด รวมไปถึงโรคทางพันธุกรรมที่พบบ่อยในคนไทยค่ะ เช่น โรคเลือดจางทาลัสซีเมีย ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพต่างๆ เหมือนกับฝ่ายชายค่ะ แต่จะมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ ในกลุ่มของภูมิคุ้มกันต่อโรคติดเชื้อ เช่น ภูมิคุ้มกันต่อโรคหัดเยอรมัน ภูมิต่อโรคสุกใส ถ้าหากว่าคุณแม่นะคะ ยังไม่มีภูมิของสองโรคนี้นะคะ คุณหมอก็จะแนะนำให้ฉีดวัคซีนค่ะ เพราะโรคหัดเยอรมันกับโรคสุกใสเนี่ยนะคะ ถ้าคุณแม่นะคะ ติดเชื้อในขณะที่ตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสสูงเลยที่จะทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตแล้วก็พิการได้ ถ้าหากว่าคุณแม่ได้รับวัคซีนของสองโรคนี้นะคะ คุณหมอก็จะแนะนำให้คุมกำเนิดหลังฉีดวัคซีนประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน ไม่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะมีสุขภาพภายนอกดูแข็งแรงมากแค่ไหนนะคะ แต่โรคทางพันธุกรรมหรือโรคทางเพศสัมพันธ์บางโรคนะคะ จะไม่แสดงอาการให้เห็น แต่จะทราบได้จากการตรวจเลือดและจากการซักประวัติ เพื่อตรวจหาความเสี่ยงค่ะ หากตรวจพบก่อนอาการแสดงออกให้เห็นเข้ารับการรักษาได้อย่างรวดเร็ว จะช่วยป้องกันการติดเชื้อระหว่างคู่ และยังช่วยป้องกันการส่งผลเสียไปยังลูกอีกด้วยค่ะ ก็ยังมีโรคทางพันธุกรรมอื่นๆอีกนะคะ เช่นโรคฮีโมฟิเลีย โรค จี ซิก พี ดี ซึ่งฝ่ายหญิงมักจะเป็นพาหะของโรค แต่อาการของโรคนะคะ มักจะแสดงในบุตรที่เป็นเพศชาย อาหารวิตามินนะคะ ที่จะเหมาะสำหรับในการบำรุงทั้งไข่และสเปิร์มของคุณพ่อนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ ในการบำรุงไข่ให้แข็งแรง วิตามินที่แนะนำนะคะ ก็คือโฟเลตหรือว่า folic acid นะคะ ซึ่งวิตามินตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ไข่สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยในการบำรุงเลือด คุณแม่นะคะ ควรจะรับประทานโฟลิกหรือโฟเลตนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนก่อนการตั้งครรภ์ จะช่วยลดความพิการของทารกลงได้มากเลยค่ะ และอีกวิตามินหนึ่งที่ดีสำหรับคุณแม่ที่ช่วยในการบำรุงไข่นะคะ ก็คือวิตามินดีและโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ จะช่วยบำรุงไข่ของคุณแม่ให้มีคุณภาพดีมากค่ะ ส่วนวิตามินที่เหมาะสำหรับคุณพ่อนะคะ เพื่อช่วยในการบำรุงสเปิร์มให้แข็งแรงก็คือโฟลิกหรือสังกะสีหรือ zinc นะคะ แล้วก็วิตามิน บี ค่ะ ช่วยให้สเปิร์มแข็งแรง น้ำเชื้อมีคุณภาพมากขึ้น ครอบครัวไหนนะคะกำลังวางแผนที่จะมีลูกนะคะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะดูว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แต่การตรวจสุขภาพอย่างละเอียด ตรวจเลือดอย่างละเอียด จะช่วยค้นหาโรคต่างๆ เพื่อทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที หรือเพื่อทำการป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้โรคนั้นนะคะ ถ่ายทอดไปสู่ทารกในครรภ์ ยิ่งปรึกษาก่อน ปรึกษาไว มีการวางแผนการมีบุตรที่ดี บุตรที่ได้ก็จะมีคุณภาพดีแข็งแรงค่ะ อย่ากลัวที่จะไปปรึกษาคุณหมอนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกครอบครัวสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ